สวัสดีครับผม คลิปนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆ บอกเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นวิธีการดูแลไม้ผลให้โตไว บอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้เกิดจากการสังเกตนะครับ คือเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยผมได้ปลูกมะม่วง ปลูกแบบอาศัยเทวดานะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็สูงไปสูงไปปลูกจากกิ่งตอนนะครับ ไม่ติดผลสักที ผ่านไป 3 ปี 5 ปี ก็แทบจะไม่ติดผลนะครับ ติดนิดๆหน่อยๆแต่เมื่อไม่กี่ปีมานี้ผมก็ได้ปลูกลำไย แล้วก็ได้ทดลองอยู่ 2 รุ่นนะครับ รุ่นที่ 1 คือปล่อยให้ต้นสูงไปเลยเหมือนต้นนี้นะครับ ผลปรากฏว่าไม่ติดดอกออกผล ขณะว่าปีนี้นะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยอากาศหนาวค่อนข้างนาน หลายๆสวนก็ติดดอกออกผล แต่ต้นนี้ไม่ติดดอกออกผลทั้งที่มีลำต้นที่สมบูรณ์นะครับ คือไม่ทำอะไรเลย และอีกซีกหนึ่งผมตัดแต่งกิ่งตั้งแต่ยังเล็กตั้งแต่ปลูก 3 เดือนเลย ก็คือตัดยอดทิ้งครับผลปรากฏว่าเกือบ 90% นะครับ ต้นที่ทำลักษณะแบบนี้ติดดอกออกผลและผลก็ไม่ร่วงด้วย ก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังในคลิปนี้นะครับ มันเป็นวิธีง่ายเอง บางคนปลูกต้นไม้ไม้ผลมาหลายปีไม่ติดดอกออกผลสักที อันดับแรกลองตัดยอดนะครับ ให้ตัดยอดดู อย่างที่2ก็คือให้ตัดกิ่งที่อยู่ตรงกลางทรงพุ่มออก เขาเรียกว่ากิ่งกระโดงนะครับ อย่างที่3ให้ตัดกิ่งที่อยู่ด้านล่างที่มีใบติดพื้นออก หรือจะตอนกิ่งไว้ขยายต่อก็ได้นะ อย่างที่4ให้ตัดกิ่งแห้งออกครับ การตัดยอดมันจะทำให้ทรงพุ่มกระจายตัวออกด้านข้างสวยงาม ทำให้เก็บผลผลิตง่าย ดูแลง่าย และเป็นการเปิดให้แสงส่องผ่านทรงพุ่ม เพิ่มประสิทธิภาพการสังเคราะห์แสงด้วยนะครับ อย่างที่2การตัดกิ่งที่อยู่ตรงกลางทรงพุ่มเขาเรียกว่ากิ่งกระโดงในลักษณะนี้นะครับ คือกิ่งที่มีใบสมบูรณ์แต่ทำอะไรไม่ได้เลย สังเคราะห์แสงก็ไม่ได้ กิ่งลักษณะนี้จะเป็นที่อยู่อาศัยของเพลี้ยนะครับ โดยเฉพาะเพลี้ยแป้งนะ ต้องตัดออกครับ ทำไมกิ่งลักษณะนี้มีใบถึงสังเคราะห์แสงไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ตรงกลาง แสงผ่านไม่ได้ครับ แต่ธาตุอาหารของพืชเนี่ยมันต้องส่งมาเลี้ยงกิ่งพวกนี้อยู่มันก็เลยไม่ไปสร้างส่วนอื่นนะครับ คือกิ่งที่ไม่มีประโยชน์ 100% ควรตัดทิ้งนะครับ กิ่งในลักษณะนี้ทำให้โตช้า หรือถ้ากำลังให้ผลผลิตเนี่ย ถ้ามีกิ่งแบบนี้แทรกเข้ามาก็ตัดทิ้งได้เลย อย่างที่ 3 คือกิ่งที่อยู่ด้านล่างใบติดพื้นนะครับ กิ่งลักษณะนี้จะปิดบังแสง เป็นที่อยู่อาศัยของเพลี้ยเหมือนกันทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายนะครับ และที่สำคัญมันเป็นที่อาศัยของยุงและสัตว์มีพิษชนิดต่างๆ ควรแต่งให้ด้านล่างของต้นไม้เนี่ยโล่งโปร่ง เป็นการเสริมความปลอดภัยในสวนเราด้วยนะครับ อย่างที่ 4 คือกิ่งแห้งครับ กิ่งแห้งควรตัดทิ้งได้เลย กิ่งแห้งเกิดจากหนอนเจาะ ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วนะครับ ไม่สวยด้วย ตัดทิ้งได้เลย ประโยชน์ของการตัดยอดหรือตัดแต่งกิ่งที่ผมอธิบายมาทั้งหมดข้างต้น 1ละทำให้พืชโตไว มีลำต้นขยายใหญ่ขึ้น มีขนาดใหญ่เท่ากับท่อ 2 นิ้วภายในเวลาไม่ถึง 2 ปีนะครับ อันนี้ผมเปรียบเทียบกับท่อ PVC ขนาด 2 นิ้วให้ดูเลย คือสามารถให้ผลผลิตได้แล้วจะราดสารก็ได้ หรือไม่ราดสารมันก็จะติดดอกออกผลตามฤดูกาล อันนี้ปลูกจากกิ่งตอนนะครับ หรือกิ่งที่เสียบยอดมา เขาบอกว่ามันให้ผลผลิตช้า ถ้าเราลองตัดยอดตัดแต่งกิ่ง เปิดทรงพุ่มแบบที่ผมว่ามาเนี่ย มันก็จะให้ผลผลิตไวไม่แพ้กันนะครับ เทียบกับการที่เราปล่อยให้โตไปเฉยๆเนี่ยไม่ทำอะไรเลย มันจะแตกต่างกันมากนะครับ การที่เราทำแบบนี้มันจะให้ผลผลิตไวและทรงพุ่มขยายลำต้นก็ขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ถึง 2 ปี ประโยชน์อีกอย่างก็คือเราสามารถเก็บผลผลิตง่าย ผลผลิตมีคุณภาพ เพราะอะไร เพราะว่าแสงแดดเนี่ยมันส่องผ่านได้ ทั่วถึงเกิดการสร้างอาหารของพืชก็คือการสังเคราะห์แสงนั่นเอง อย่าลืมว่าพืชเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่สามารถสร้างอาหารเองได้ด้วยกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ ก็คือจะดึงคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามา แล้วก็มีแสงเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทางเคมี ผ่านคลอโรฟิลล์ก็จะเกิดเป็นน้ำตาลและออกซิเจน ส่งไปเลี้ยงทั่วทรงพุ่มนะครับ ประโยชน์อย่างที่ 3 ก็คือดูแลง่าย ไม่มีแมลงศัตรูพืชมารบกวน ที่สวนผมเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้พวกสูตรไล่แมลงเท่าไหร่นะครับ ก็คือปล่อยเลย มันไม่ค่อยมีที่ผมทำคลิปสูตรไล่แมลงต่างๆเนี่ยก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางให้ใช้แบบชีวภาพปลอดภัยสำหรับคนทำเกษตรเน้นปลอดสารนะครับ หากมีคำถามว่าเราจะตัดแต่งกิ่งช่วงไหน ที่สวนผมเนี่ยหลังปลูก 3 เดือน ถ้ายอดสูงเกิน 1 เมตร ผมตัดทันทีนะครับ ไม่เกี่ยวกับฤดูกาล โดยเฉพาะหน้าแล้งเนี่ยจำเป็นต้องตัดเลย เพราะว่าจะลดการคายน้ำด้วย หรือถ้าใครกำลังชมคลิปนี้อยู่ จบคลิปนี้ก็ไปสังเกตต้นไม้ที่เราปลูก อย่าให้กิ่งที่ผมว่ามาข้างต้นเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะกิ่งกระโดงไม่มีประโยชน์ พยายามแต่งให้แสงผ่านทรงพุ่มได้นะครับ พืชจะโตไว มันจะขยายลำต้นไว นั่นหมายถึงการขยายราก หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ที่พืชของเราที่ต้นไม้ของเราเนี่ยมันพร้อมจะให้ผลผลิต เพราะว่ามีลำต้นที่แข็งแรงมีต้นใหญ่นะครับ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยปลูกไปแล้วก็ปล่อยให้สูงไปเรื่อยๆ อันนี้ผมพูดถึงไม้ผลนะ แต่ถ้าไม้ยืนต้นเนี่ยก็ปล่อยไปเลยนะครับ ไม้ยืนต้นเนี่ยจะตัดกิ่งด้านข้าง เพื่อให้ขึ้นลำตรงนะครับ แต่ไม้ผลเนี่ยเราเน้นต้องการผลผลิตไว ต้องการให้ต้นสมบูรณ์ไว เราก็มีการดูแลใส่ปุ๋ยให้น้ำตามปกตินั่นแหละ ดีกว่าเราปล่อยให้มันสูงไปเรื่อยๆ มันก็จะสร้างยอดไปเรื่อยๆ การตัดแต่งกิ่งมันจะทำให้ลดการคายน้ำ ลดการสูญเสียธาตุอาหารที่เอาไปใช้ในกิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับ โดยเฉพาะกิ่งกระโดงก็ลองทำดู รับรองไม้ผลของท่านจะโตไว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอด สวัสดีครับ